ทำไม คนเราเกิดมาไม่เท่าเทียมกัน บางคนรวย บางคนจน ฉันมักจะถามกับตัวเองเสมอว่า ความเท่าเทียมกัน คืออะไร
ฉันมีเวลา
นี่ฉันมีอะไรจะมา
อย่างแก
ให้ดูวันนี้อ่ะฉัน
อะไรอ่ะ
นี่ฉัน จะบอกว่าผู้ชายคนนี้แซ่บมาก
คนไหนมึงดูหน่อยสิเร็ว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 
แกคนนี้แซ่บมากเลย
ว้าย ไอ้ห่าแซ่เนี่ย้
ฉันอยากได
เราหาคนกันนะแป๊บนึง
ไม่ใช่คนเดียวฉันมา
แป๊บนึงหาแฟนกูก่อนมึงดูผู้ชายแซ่บกว่ามึงอี
ไม่ได้ของฉันแหวนอ่ะใช่ไหมแหวนว้ายฉันอยากได้ฉันบอกป้าฉันใช่ไหมมันสวยมากอ่ะจะบอก
พอละนี่นาฬิกาที่ฉันเพิ่งซื้อแกเก๋มากเลย
เอ้ย ไฮโซ
อุ้ย
30,000
อะ
ไม่
30,000
มึง
ได้ของฉันเก๋กว่านะนี่ฉันซื้อลิปแบนมา
อุ้ยตอนหนังมึงเหรอดูสิ
5,800 เห็นไหมสวยนะฉันไปซื้อกับแม่มา
มือสับกว่ากล้องสวยนะมึงนะ
มันก็ไม่ต่างของฉันหรอกฉันก็สวยi6นะ
จะก็6S นะยา ดูกล้องสิดูกล้องมึง่สิดูกล้องมึงสิ
แย
เดี๋ยวฉันจะอวดกล้องฉันนะ
นี่สวยค่
แม่
ของฉันก็สวย
ะอย่ามานิย
โอ้ยหน้า
นะ
า
ขาวอยู่มึงเลยนะ
จริงเหรอ ของฉันก็สวยนะดูดีๆเห็น
ของกูก็มีนะมึง
เก๋
ไหม
กล้องอะไรมึงอ่ะคาเมร่าหรอ
มาก แน่นอนเดี๋ยวนี้เขาใช้แอปเยอะ
ไม่นะของกูก็
ใช่
B12 นะยาดูตาเออหน้ากูขาวมึงเออ เฮ้ยแกไปกันเถอะฉันรอแล้วนะ
ไปไหนอ่ะ
ไปปะ
รีบจัง
ไปกลับบ้านเถอะ เฮ้ยแป๊บนึง
อะไรมึงอ่ะ
หนังเพิ่งออกมาใหม่อ่ะอยากไปดูจัง
หนังอะไร
ไหนมึงอ่ะ
นี่เฮ้ยกิ่งมาดูเร็วหนังนี่น่าไปดูอ่ะไปไหม
เฮ้ยน่าหนุกอ่ะ ไปไหม
ไม่เป็นไรอะแก
อุ้ยไปจ้ะ
แกเสียดายไปเถอะแก
เสียดายอยากไป
หนังหน้าดูนะแก
อยากไปนะแต่ว่าต้องไปทำงานที่บ้านอ่ะ
เสียดายจัง
เสียดายอ่ะแก
โอ้ฉันอยากไปซื้อแบรนด์
ไปซื้อของใช้นาฬิกาแหวนเอาไว้แก
สวยๆนั่น
สวยๆนะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
เสียดายจัง
เสียดายแก
ไปเถอะ
งั้นไปหลังนะกิ่งนะไปหลังนะ
ไปวันหลังนะบาย
วันหลังนะเดี๋ยวฉันชวนใหม่บ๊ายบาย
บาย บ๊ายบาย
ลูก ไปไหนมาลูก กินอะไรมาหรือยัง พ่อหาอะไรให้กินไหม
พ่อ ทำไมพ่อไม่รวยเหมือนคนอื่นบ้างอะ
พ่อเรียนมาน้อยลูก พ่อไม่ได้มีงานดีๆเหมือนคนอื่นเขาพ่อเป็นภารโรง ก็หาให้ลูกได้แค่นี้ พ่อก็ไม่รู้จะทำยังไงให้ลูกดีใจ ให้ลูกภูมิใจในตัวพ่อพ่อก็ไม่หวังให้ลูกรักพ่ออย่างสุดหัวใจ แต่พ่อก็ให้ลูกได้แค่นี้แหละ
พ่อเป็นอย่างนี้หนูอายคนอื่นรู้ไหม
กานิกาใกล้จะสอบแล้วเธอเตรียมสอบหรือยังอ่านหนังสือหรือยัง
ยังค่ะ
แล้วอนาคตเธอจะสอบเข้ามหาลัยยังไงถ้าเธอไม่อ่านหนังสือ
ไม่รู้ค่ะ
นั่นแหละเป็นปัญหาของเธอแล้วปัญหาของเธอคือพ่อเธอทำงานส่งเสียเธอเรียนเพื่อที่ว่าเธอเรียนมหาลัยต่อเพื่อที่ได้ต่อยอดในอนาคตของเธอแต่เธอทำตัวอย่างนี้เธอจะเอาความรู้ที่ไหนไปสอบเข้ามหาลัย
พ่อ พ่อ
ถึงลูกสุดที่รักของพ่อ พ่อขอโทษ ที่ก่อนหน้านี้พ่อเลี้ยงดูลูกได้ไม่ดีพอ เหมือนพ่อแม่คนอื่นเขา ขอโทษที่พ่อไม่ได้เรียนมาสูง และไม่มีงานดีๆทำ พ่อคงทำให้ลูกได้ดีที่สุดเพียงเท่านี้ พ่อมีแค่สิ่งเดียว ที่พ่อ พอจะทำให้ลูกได้ พ่อป่วยเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบมาสักระยะหนึ่งแล้ว พ่อไม่อยากจะบอกลูก เพราะพ่อกลัวว่าลูกจะไม่สบายใจ ประกันชีวิตเป็นสิ่งเดียว ที่จะรับประกันว่าลูกของพ่อจะไม่ลำบาก และเป็นสิ่งเดียวที่พ่อพอจะทำให้สิ่งที่ดีที่สุดของพ่อก็คือลูก